ชื่อ박태호 ครับ ผมอายุ 34 어, สองวัน 35 ครับ
235โอเค
네네.
오는 왜 오는 이유가 뭐였는지
제가 처음에 왔을 때 약속했거든요. 10일까지 카멘 안 나가면은 다시 오겠다고. 그래서
ก็คือตอนแรกเขาบอกไว้อะค่ะว่าครั้งแรกที่มาค่ะถ้าเกิดเพราะว่าแม่ทัพภาคที่หนึ่งเขาพูดไว้ใช่ไหมคะว่าวันที่10เขมรจะต้องออกไปถ้าเกิดเขมรไม่ออกไปเขาก็จะกลับมาอีกรอบเขาพูดไว้อยู่ค่ะ อืม ใช่ค่ะ오는 그냥 그 약속대로 오는 거죠?
ใช่ใช่ 지키러 왔습니다.
รู้สึกยังไงบ้างคะในเมื่อเขมรไม่ทำตามสัญญาอย่างเงี้ยค่ะ
어 ขแม약속대로 잘 안 되기 때문에 어떤 기분 느낄 건지 그냥 좀 한마디 해달라고.
아, 이미 예상하고 있었어요. 왜냐면 거짓말도 많이 하고 맨날 안 지키기 때문에 저는 약속 안 지킬 거라고 생각하고 있었어요, 이미.
ก็เป็นอย่างที่เรารู้กันอยู่แล้วอะค่ะว่าเขมรเขาเป็นแบบนั้นอยู่แล้วเป็นคนที่ไม่รักษาคำพูดไม่ได้รักษาสัญญาเพราะฉะนั้นมันก็ไม่แปลกใจเลยที่เขาจะไม่ออกไปเขาก็คิดว่าเออเขาไม่รักษาสัญญาอยู่แล้ว
อืม แล้วการเดินทางมาวันนี้อะค่ะคือจริงๆแล้วอยากมาให้กำลังใจหรือว่าอยากจะมา ร่วมกับคนไทยยังไงบ้าง
오늘 왔던 이유가 뭐였는지 태국 사람들한테 아니면 태국 군한테 위로해주기 위해서 오는 건지 아니면 그 개인적으로 마음 오고 하고 싶은 이유가 있는지.
음. 일단은 제가 원래도 그 태국 사람들이랑 태국 군인들 생각을 많이 해서 이제 걱정이 많이 됐었는데 지금 요번에 좀 10일까지 원래 약속이 나가기로 했는데 안 나갔잖아요. 그래서 뭔가 조금 큰일이 일어날 것 같아서 저도 걱정이 돼서 왔어요.
ก็ตอนแรกก็เหมือนกันค่ะก็คือเขาเป็นห่วงตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่าเออยังไงเขาก็ไม่น่าจะออกไปหรอกเพราะฉะนั้นเขาก็เลยบอกว่าอยากกลับมาอีกครั้งหนึ่งมาให้กำลังใจด้วยแล้วก็เหมือนแบบอยากมาช่วยแบบต่อต้านหรือว่าแบบว่าเหมือนผลักดันให้ออกไปประมาณนั้นน่ะค่ะ
อืมอืม ที่ เขาเป็นคุณครูใช่ไหมคะคือที่ผ่านมาเนี่ยเขาเคยแบบ
แสดงออก
พูดคุยกับแฟนคลับของเขาไหมคะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเขมรคือเป็นคนเริ่มก่อนแล้วคือ ชาวเกาหลีเขาเข้าใจแบบนั้นไหม
예민하는 그런
음,
문제이지만 근데
네.
약간 어떤 때 한국 사람들은 지금 그 태국하고 캄보디아 분쟁 일어나는 것은 태국
음,
FC들은 다 얘기는 하는데 FC들은 다 얘기하지만 대신에 지금 태국에서 아니면 캄보디아에서 먼저 공격했다고 혹시 한국 사람 이런 생각은 가지고 있는 건지 아니면 태국가 먼저 공격했는 건지 한국 분들은 얘기하는 그런 상황 어떻게
어, 한국 분들은 솔직히 말하면 크게 많은 사람들이 관심을 갖지 않아요. 근데 지금 오히려 한국에서 더 화두가 되는 거는 캄보디아에 지금 한국인들이 많이 납치되거든요. 범죄단지, 보이스피싱, scam 이런 것들. 그것 때문에 더 지금 난리예요,
อ่ะ
한국은.
โอเคก็คือจริงๆตอนเนี้ยขอพูดตรงๆเลยนะคะตามความรู้สึกของคนเกาหลีเลยคนเกาหลีส่วนใหญ่แทบจะไม่สนใจเรื่องนี้ค่ะเขาไม่ได้มองว่าเขมรเริ่มก่อนหรือว่าอะไรแต่ว่าตอนเนี้ยที่เกาหลีที่เราเล่นข่าวกันหรือว่าที่เขาออกข่าวก็คือคนเกาหลีอะค่ะโดนจับที่กัมพูชาเยอะไม่ว่าจะเป็นพวกสแกมเมอร์หรือว่าเป็นพวก voice phishing อะไรพวกเนี้ยค่ะก็คือจะไปเล่นข่าวตรงนั้นมากกว่าว่าเขมรอันตรายนะเอออย่าไปเขมรนะแบบเนี้ยค่ะ
ล่าสุดก็มีข่าวว่ามีชาวเกาหลีที่เหมือนถูกแก๊งสแกมเมอร์ของชาวกัมพูชาหลอกค่ะก็คือเหมือนเสียชีวิตไปแล้วตรงนี้ค่ะทางเกาหลีได้พูดคุยกันเกี่ยวกับข่าวนี้ไหมคะแล้วก็มีเอฟเฟกต์ยังไงกับฝั่งกัมพูชา
지금 그 태국, 한국 사람들은 납치 당한 사람들 있잖아요. 혹시 한국 뉴스 쪽에서 어떤 생각하는지 이야기 어떻게 있는 건지 그리고 어떻게 해결해야 되는 건지 그런 게는 뉴스 이야기 좀 맞는 건지.
해결 방법이 솔직히 말하면 없어요. 지금 한국에서 나오는 말이 캄보디아 정부도 그쪽에 관여가 돼서 그거를 해결할 수는 없고 한국인들이 여행 이제 금지 구역으로 선정이 되고 있어요. 점점 캄보디아가 지금 2단계예요. 한국은.
ก็คือตอนเนี้ยค่ะมันเป็นเหมือนการเตือนระดับ2ของเกาหลีค่ะเขาบอกว่าเราไม่สามารถไปแก้ไขหรือว่าอะไรตรงนั้นได้แต่ก็แค่มีการเตือนว่าอย่าให้ไปกัมพูชาเพราะว่ามันเป็นประเทศที่อันตรายนะแล้วก็เหมือนมีการเขาเรียกว่าลักพาตัวมีการแบบหลอกลวงเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องดูอะค่ะ
โอเค
ประเทศเขาก็จะ
ใช่ใช่
감사합니
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
다
ครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ดับเบิล
ตาเบะ
เขาเพิ่งหัดร้องเพลงประเทศเพลงชาติไทยมาบนรถเมื่อกี้ค่ะประมาณชั่วโมงหนึ่ง
พอจะร้องได้ไหม
ลองโชว์นิดนึงสัก
ชาติไทย아까 노래 했던 거
อ่า
긴장하지 말고
ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ไทยทั้งมวล ช่วยไทยร่วมไม้ รักสามัคคี ไทยนี้รักสงบแต่ถึงลมไม่ครา
เอก
เอกราชจะไม่ให้ใครข่มขี สลัดเลือดทุกยาเป็นชาตรีพลังประเทศชาติไทยชา
ทวี
ทวีมิชัยชัยโย
โอ้
อ่ะ
นะ
ตาเบตาเบ Save Thailand
감사합니다
ครับ
ขอบคุณ